เตรียมรับแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจ ใครได้สิทธิ์รับเงินช่วยค่าครองชีพ สองพันสี่ร้อย บาท หลายคนอาจกำลังตั้งคำถามว่าโครงการ คนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเข้าถึงประชาชนจริงหรือไม่แล้วใครกันแน่ที่จะได้ส่วนแบ่งสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาท แต่ตรงนี้แหละที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะมีเงื่อนไขและกลุ่มเป้าหมายที่ซ่อนอยู่อีกตั้งหลายประเด็น และนี่คือส่วนที่หลายคนไม่ทันสังเกต รัฐบาลภายใต้การนำของนายกอนุทิน ชาญวีรกุล ประกาศชัดแล้วว่ามาตรการแจกเงินช่วยเหลือค่าครองชีพรอบใหม่ จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ระยะเวลาจ่ายสิทธิ์จริงคือ พฤศจิกายน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายช่วงปลายปี ซึ่งทุกบาททุกสตางค์จะถูกโอนผ่าน e-wallet ของรัฐโดยตรง สรุป สาม กลุ่มผู้มีสิทธิ์คนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาท เพื่อให้เข้าใจง่ายเจ้าหน้าที่ได้แบ่งผู้รับสิทธิ์ตามฐานข้อมูลหลัก สาม กลุ่ม พร้อมกำหนดยอดโอนเงินสิทธิ์การใช้จ่าย และระยะเวลาชัดเจน ดังนี้ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบสาม ล้านคน เงินสวัสดิการเดิมอยู่ที่เดือนละ สามร้อย บาท รัฐบาลจะเติมให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมเป็น สองพัน บาท โอนเงินครั้งเดียวจบ ใช้จ่ายได้ในช่วงพฤศจิกายน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น เหมาะกับการซื้อของจำเป็นเช่นอาหารพื้นฐานค่าน้ำค่าไฟ หรือเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะ กลุ่มประชาชนทั่วไป นอกระบบภาษี ประมาณ เก้า ล้านคน รับสิทธิ์แบบคนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ วงเงิน สองพัน บาทต่อคน ใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท ช่วงเวลาใช้งานพฤศจิกายน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมาะกับคนที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีแต่ยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม กลุ่มผู้เสียภาษี ลงทะเบียน รอประกาศ ราว สิบเอ็ด ล้านคน ก็รับสิทธิ์ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกลุ่มที่สอง วงเงินสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาทต่อคน เป็นกลุ่มที่ได้มากสุด จ่ายใช้จ่ายได้วันละไม่เกิน สองร้อย บาท ใช้ได้ในเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บางคนตั้งคำถามว่าทำไมกลุ่มที่เสียภาษีแล้วกลับได้วงเงินเยอะกว่านี้คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างในสังคม ลงทะเบียนคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อไหร่ แม้รายละเอียดกลุ่มเป้าหมายและวงเงินจะชัดเจนแล้ว แต่ขั้นตอนการลงทะเบียนออนไลน์สำหรับกลุ่มที่สองและสามยังต้องรอประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนภายในต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน รูปแบบเดียวกับรอบที่ผ่านมา หากคุณสนใจอยากรับสิทธิ์อย่าลืม เตรียมบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานจริง และบัญชี e-wallet ของรัฐ ให้พร้อมแล้วคอยติดตามข่าวจากสื่อหลักอย่างใกล้ชิด คุณคิดเห็นว่ายังมีจุดไหนที่รัฐบาลควรปรับปรุงอีกหรือไม่ กลุ่มไหนควรได้สัดส่วนเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้น หลายคนมองว่าควรขยายเวลาใช้จ่ายไปจนถึงต้นปีหน้ามาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และนี่อาจเป็นโอกาสดีที่ทำให้เราได้เห็นเสียงสะท้อนจากหลากหลายมุมมองว่ามาตรการนี้ตอบโจทย์ หรือยังคงต้องปัดฝุ่นปรับแก้อีกครั้ง